โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นมีดเบิ้ลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มหลังจากเปลี่ยนเป็น guillotine Cross นะครับว่าเราเนี่ยสามารถฟาร์มยังไงให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วเราจะไปฟาร์มแบบขอเรียกว่า passive income ละกันอ่าเราฟาร์มวิธีนี้ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก่อนอื่นให้ดูของก่อนนะของที่จะไป test เนี่ยแบบมีประมาณนี้นะครับผมจะใส่เป็นแหวนเบิ้ลอยู่เลยแต่คือเราจะใช้เป็นสกิลซะส่วนมากอ่าพูดอย่างนี้ละกันและอีกอย่างขออธิบายสกิลนิดนึงละกันนะครับผมสำหรับสกิลที่ได้เพิ่มมาหลังจากเปลี่ยนเป็น Guillotine Cross ก็คือเนี่ยครับทำให้พิษเวลาพิษติด stack บนหัวแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นแบบเป็นเท่าตัวเลยแล้วก็เป็นสกิลหมอกนะครับไอ้สกิลหมอกเนี้ยเมื่อมอนตายหลังจากที่ติดพิษนะครับมันจะเกิดหมอกขึ้นที่ตัวด้วยนะครับผมอ่าอันเนี้ยมันจะมีประสิทธิภาพสุดก็คือเราวางหมอกไว้แล้วมอนมันตายอ่าแล้วที่ที่คุ้มที่สุดคือมอนขนาดเล็กนะครับเพราะว่ามอนขนาดเล็กเนี่ยมันยืนอยู่กันห้าตัวถูกไหมอืมการ์ดเด็กโอเคพอมอนขนาดเล็กมันยืนทันห้าตัวแล้วพอมันตายอะครับห้าตัวมันจะ stack กันเองกลายเป็นแบบเกิดขึ้นมามันโดน stack ห้าเลยอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูนะครับเป็นสาม map แล้วกันที่ผมไปนั่งหามาแล้วแบบเราสามารถใช้หมอกพิษฟาร์มได้นะครับโดยที่ของมีประมาณเนี้ยของไม่ได้เยอะนะครับอ่ะ map แรกเนี่ยจะเป็นเมืองการ์ดเฮมนะครับผมเมืองการ์ดเฮมอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลย ปึ๊บอ่ะมาอยู่การ์ดเฮมปุ๊บมอนที่เราจะไปวางไข่ไว้อะมันจะเป็นมอนตัวนี้ครับอ่ะให้เรามาเปิดใน monster ได้นะครับเปิดไปจน map การ์ดเฮมนะครับนี่เป็นกาลัดนะครับแล้วก็ให้มันวิ่งไป อ่า มาถึงแล้ว กองที่มัน stack ได้มันจะเป็นกองนี้นะครับ เนี่ยมันยืนชิดๆกันเนี่ย เนี่ยเราก็วางไปครับรอมันตาย ตายแล้วนะครับเนี่ยออกมาเลย พอมันเกิดปุ๊บมันตายปั๊บนะครับ แต่อันเนี้ยเราไม่ได้โฟกัสนะครับคือยังไงมันตายอยู่แล้ว ที่เราจะไปตีมันจะเป็นส่วนทางด้าน บัวแดงนะครับอ่ะเราก็มาให้มันวิ่งไป แต่คือตอนนี้เลเวลเก้าสิบเอ็ดแล้วไงก็ โดนหักนะครับยี่สิบเปอร์เออคุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่เพื่อนๆมา test เอาดูแล้วกันส่วนตัวผมว่า ก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะเออแต่มันทำได้นะครับก็เลยมาบอกไว้ก่อนละกัน ตามปกติเลยครับแต่ว่าอย่าลืมกดเพื่อพิษด้วย อืม สำหรับ map แรกก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู map ที่สองกันดีกว่าเป็น map ที่ชื่อว่า Court Forest นะครับอยู่ที่กิฟเฟนอ่ะตอนนี้มาถึงแล้วนะครับใน Court Forest นะ ไอตัวที่เราจะ stack คือตัวนี้นะครับเนี่ยเราวิ่งตามนี้มาเลยนี่คือตัวนี้ Court Forest คือเราจะ stack กองไหนก็ได้ครับเลือกมากองหนึ่งนะตรงที่ผมแนะนำก็เป็นกองนี้แล้วกันนะครับเนี่ย ก็มากดไว้ครับแล้วรอมันตาย ตายแล้วอ่ะ หนีก่อนหนีก่อนใส่เซตแปดสิบอยู่เจ็บ เนี่ยยังไงมันตายแน่นอนครับเพราะว่าลอง test มาแล้ว
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เราก็หนีไปนะครับ หนีขึ้นบนมาเลยนะเพราะว่า เราจะไปฟาร์มอีกตัวหนึ่งครับ อ่ะ สังเกตได้ครับว่าเห็นอะไรปะบนหัว base กับ job ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับแปลว่ากองยังไม่หมดกองมันยัง stack เรื่อยๆอยู่นะครับ base กับ job ก็ยังขึ้นอยู่ อ่าแล้วผมวิ่งไปไหนวะเนี่ย อ่ะ เราก็มาบอทตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ตัว X Winding นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่บอทโอเคอยู่ เร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ที่ผมมองว่าก็ ใช้ได้จริงนะ ส่วนวิธีการบอทเนี่ยผมจะเปิดไอ ตัววิ่งมาด้วยนะครับไอตัวสกิลพุ่งๆอ่ะเดี๋ยวมันจะได้ประมาณนี้นะ เนี่ยครับตีกองนี้เสร็จปุ๊บ เฮ้ย ลืมเราต้องมากดเคลือบพิษทุกครั้งด้วยนะครับหลังจากที่ใช้ไอ้ปลดพิษอ่ะ ไม่งั้นเราจะตีไม่เป็นพิษนะครับอันนี้คือแบบมีคนมาฟาร์มข้างๆไงก็เลย จะดู เหมือนจะโดนเหมือนจะไปทับที่เขานิดนึงนะครับ เออแล้วตัวเรามันไม่ขึ้นไปกองบนวะ อ่ะ speed ความเร็วการฟาร์มของ map map นี้ก็จับเวลาแล้วนะไอ้ฟาร์มแบบเนี้ยครับก็เร็วเกือบเท่าฟาร์มสติง <laughs> ได้แค่คำว่าเกือบเท่าฟาร์มสติงเพราะงั้นก็ถ้าจะบอทตรงนี้ ไปบอทสติงดีกว่านะครับ <laughs> ถ้าจะบอทตรงนี้ก็ไปไปบอทสติงดีกว่า แต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับมัน ได้ base กับ job เท่ากันเออของสติงมันเน้น job ใช่ปะ ถ้าเพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้เน้น job แล้วอะ แต่ว่าอยากฟาร์มให้ไวพอๆสติงตรงนี้ก็ได้อยู่ครับเพราะว่าเทียบกับที่อื่นอะมันจะช้าและถ้าเราไม่ได้ตีตัวเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตีสติงเนี้ยสติงเรา โห stack กองได้เยอะมากนะครับ อ่ะแบบที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าสังเกตก็ยังเห็นอยู่นะหกสี่หกสี่หกสี่ก็ยังเด้งอยู่นะครับเห็นปะ เนี่ยหกสี่ก็ยังเด้งอยู่ นี่ อ่ะ ต่อมาอันนี้ จุด peak เลยนะครับอันสุดท้าย ผมให้ peak เลยคือโนหนึ่งเลยนะครับสำหรับเปลี่ยนเป็นกิโยก็คือ map Giffen Dungeon สอง แบบนี้คือโนหนึ่งนะครับอ่ะ warp มาเลย warp มาเลยครับถามว่ามันโนหนึ่งยังไงคำตอบก็คือเวลผมอ่ะมันยังไม่โดนหัก มันมันไม่โดนหักเท่าสอง map ที่แล้วอ่ะอย่าง map กาลัดเนี้ยผมโดนหักเวลไปเหลือได้จากกาลัดยี่สิบเปอร์เองนะครับไอ้ map เมื่อกี้ได้จาก โคโบหมาสี่สิบเปอร์ แต่ map เนี้ย ผมได้จากเดวิลูชิอ่ะหกสิบเปอร์อยู่นะครับซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่ เยอะนะครับ อ่ะมา อย่างเช่นถ้าเราเวลเก้าสิบเราไป map โคโบเมื่อกี้มันก็ยังเร็วผมว่ามันน่าจะเร็วกว่าสติงด้วยซ้ำอ่ะอ่ะเนี่ย เราปล่อยไว้ตรงนี้เอาเขาเข้าไปนะ ถามว่าเราจะไปตีอะไรถ้าเวลเก้าสิบเราไปตี Nightmare ก็ได้ครับ อ่าแต่ผมเวลเก้าเอ็ดแล้วเห็นปะ ผมก็เลยจะไปตีวินโกสนะครับ อืม แล้วก็ไปนี่เห็นปะเวลเด้งเวลเด้งเวลเด้งเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
แม่มันช่างหอมฉุย
เออเวลยังเด้งอยู่นะ สังเกตให้ดีนะครับ ว่า เรายังมี passive income มาเรื่อยๆเออเนี่ยเราก็มา บอทตรงนี้นะครับ นี่เปิดไว้เลย auto นะครับ แต่แบบนี้ก็แนะนำให้กด กลับที่เดิมด้วยละกันครับเพราะว่าอย่างน้อยให้มันอยู่บริเวณนี้ก็โอเค จะได้ไม่ไปรบกวนชาวบ้านมากด้วยนะครับอืม เผื่อมีคนจะมาฟาร์มไง อ่ะสำหรับ speed การฟาร์มแบบนี้บอกเลยว่า ไวที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่โดนหักทั้งตัววินโกส ทั้งตัวเดวิลูชิเราไม่โดนหักเวลเลย ตรงนี้คือไวกว่าสติงนะครับแบบรวม base job นะ อ่ะรวม base job ตัวนี้ไวกว่าสติงแต่ว่าติดที่เป็นมอน base เผื่อบางคนไม่อยากฟาร์ม base ก็ไปบอทสติงก็ได้นะครับอืมก็บอกไว้เฉยๆ เนี่ย จะให้ดูครับความไว เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่า มันจะขึ้นตรงเนี้ยว่าสามหกยี่สิบเอ็ดตัวยี่สิบห้าตัวสามเอ็ดสามสี่โอ้โหเนี่ยเห็นปะ ขึ้นไวมากนะครับแป๊บเดียว เนี่ยแป๊บเดียวจะร้อยตัวแล้วเห็นปะ ก็คือแต่ละตัวก็ เนี่ยแต่ละตัวก็ร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบร้อยห้าร้อย ร้อยสี่สิบห้าร้อยอะไรเงี้ย ซึ่งผมจับเวลาแล้วนะครับไอ้วิธีนี้มัน เร็ว ก็อยากจะมาแนะนำ เพื่อนๆไว้ประมาณนี้แล้วกันเผื่อว่าเพื่อนๆบางคนที่เล่นแอดคอร์สอยู่ยังฟาร์ม job ไม่ถึงกิโยนะครับยังไม่ได้เป็นคลาสสาม แล้วแบบอยากรู้นะครับอยากเตรียมอะไรเผื่อไว้ก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ผมนั่ง test ทั้งคืนนะครับเออก็ได้ประมาณนี้สำหรับที่ฟาร์มนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสำหรับ stream ก็เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายวัยรุ่นมีดเบิ้ลทุกคนด้วยนะครับผม Passive Income ครับน้องๆ